ไหว้พระ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอนับถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอนับถือพระธรรมเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือพระสงฆ์เป็น ที่พึ่งเป็นสรณะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถือ แม้นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึกเป็นสรณะ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ แม้นครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ แม้นครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรม เป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก เป็นสรณะ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ แม้นครั้งที่สาม ข้าพเจ้า ขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะเป็นที่ระลึกถึง วันนี้เป็นวันพระเป็นวันอุโบสถศีล ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษาศีลอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงเช้าอรุณวันใหม่ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียน ชีวิตสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะงดเว้นจากการ ลักทรัพย์ การยักยอก การขโมย การฉ้อโกง เอาทรัพย์ของผู้อื่น อพรัหมจริยาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะไม่เสพกาม จะประพฤติพรหมจรรย์ เหมือนเยี่ยงดังพรหม มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะ ไม่พูดคำเท็จ คำหลอกลวง คำโกหก จะเป็นการพูดหรือการเขียนก็ตาม สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะไม่ ดื่มกินของมึนเมา เข้าสู่ร่างกาย วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะ ไม่ดื่มกินอาหาร ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไป จนถึงเช้าอรุณวันใหม่ จะไม่กินอาหาร หรือพวกไมโลโอวัลติน จนถึงเช้าอรุณวันใหม่ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนะ มาลาคันธวิเลปนะธารณะ มันรณะวิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้า จะไม่ดูไม่ฟังการละเล่นทั้งหลาย การร้องรำทำเพลง ดีดสีตีเป่า การฟังเพลง การดูการเล่นโทรศัพท์ ดูหนังฟังเพลง ดูทีวี ดูการ ละเล่น กีฬาการกีฬาทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะงดเว้น และข้าพเจ้าจะงดเว้นการประดับประดาตกแต่งร่างกาย ด้วยดอกไม้ ด้วยของหอม ด้วยเครื่องผัดทา เครื่องประดับผิว เครื่อง ลูบไล้ทั้งหลาย จะไม่ประดับ ตกแต่งด้วยเครื่องรางของขลัง เครื่องประดับนาฬิกาสร้อยแหวนเงินทองทั้งหลาย อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะงดเว้นจะไม่นอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ อันยัดด้วยนุ่นด้วยสำลี หรือพวกมีลายลวดลายวิจิตรงดงามทั้งหลาย อันประดับประดาด้วยเงินด้วยทอง ข้าพเจ้าจะนอนเสื่อหนึ่งผืนหมอนหนึ่งใบ ผ้าห่มหนึ่งผืน ข้าพเจ้าขอสมาทานรักษาศีลอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการนี้จนถึงเช้าอรุณใหม่ จนถึงเช้าอรุณวันใหม่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงเช้าอรุณวันใหม่ สาธุ สาธุ สาธุ